เมื่อสมัยที่เริ่มมีการสร้างสะพานข้ามไปมาระหว่างสองฝั่ง แม่น้ำเล็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านของตะพูน ที่ก่อนหน้านั้นชาวบ้านที่จะข้ามกันไปมาก็ต้องใช้แพข้ามกันไป ส่วนวัวควายที่ต้องใช้ จะให้ลุยน้ำว่ายข้ามไป ลำบากหน่อยก็ช่วงในหน้าฝน ที่น้ำนั้นจะไหลแรงมากหลายครั้งที่พัดเอาแพ ลอยออกไปไกลกว่าจะพากันขึ้นฝั่งได้ ก็เลยต้องพากันเดินย้อนกลับมาอีกหลายกิโล วัวควายก็เลยต้องทยอยเอาขึ้นแพทีละตัวสองตัวถึงจะข้ามกันได้ แต่ก็ไม่ได้เอาข้ามไปมากันบ่อยมากนัก มีแต่ช่วงทำนาเท่านั้นที่ต้องใช้ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าลำบากอะไรสำหรับชาวบ้านที่อยู่ในสมัยนั้น ตาพูนเองในสมัยเด็กๆก็ชอบไปเล่นน้ำกับเพื่อนอยู่บ่อยๆ เพราะออกจากบ้านไปเพียงแค่สองกิโลกว่าๆหน้าแล้งจะมีหญ้าขึ้นเขียวขจีเต็มทั้งสองฝั่งตลิ่ง ทอดยาวไกลออกไปสุดสายตาทั้งสองฝั่ง พวกเด็กๆก็จะพากันไปวิ่งเล่นบ้างเล่นน้ำกันบ้าง ริมตลิ่งน้ำนั้นไม่ลึกมากนัก ชาวบ้านก็จะพาวัวควายไปผูกไว้ให้กินหญ้า แต่ถึงยังไงก็ยังต้องใช้แพข้ามไปมาอยู่ เพราะว่าช่วงกลางแม่น้ำก็ยังลึก อีกฝั่งนั้นสมัยก่อนจะมีแต่ไร่นา บ้านเรือนจะอยู่อีกฝั่งของแม่น้ำ แม้หน้าแล้งจะไม่ได้ทำนาแต่ก็ยังมีชาวบ้านที่ปลูกพืชไร่พืชสวน และชาวบ้านที่เข้าไปหาหน่อไม้เก็บผักเก็บเห็ด ข้ามกันไปมาไม่เคยขาด ยิ่งพอมีสะพานไม้ที่ช่วยกันสร้างขึ้นมาทั้งคนและวัวควายก็ข้ามกันได้สะดวกมากขึ้น ก็เลยต้อนเอาวัวควายไปผูกเลี้ยงไว้ริมป่าได้ ส่วนเจ้าของก็จะพากันเข้าไปดักสัตว์หาเก็บเห็ดเก็บผักไปตามประสาของชาวบ้านสมัยก่อน มีชาวบ้านคนหนึ่งที่ชอบและหมกมุ่นในเรื่องของไสยศาสตร์วิชาอาคมและมนต์ดำ แต่เดิมก็คือเป็นคนที่ขี้เกียจสันหลังยาว ไม่ทำงานทำการ หวังจะใช้เรื่องพวกนี้เป็นทางลัดไปสู่ความสะดวกสบายร่ำรวย จึงได้เดินทางไปขอร่ำเรียนวิชาอาคม มาจากอาจารย์หลายๆท่าน แต่ส่วนมากนั้นจะเป็นทางสายฆราวาสที่ขมังเวท ไม่กล้าที่จะไปฝากตัวเป็นศิษย์ของพระ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่เมื่อย้อนกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านก็ไม่เห็นว่าจะมีใครเข้าไปขอความช่วยเหลืออะไร เพราะนิสัยหลักๆนั้น นอกจากจะเป็นคนขี้เกียจสันหลังยาวแล้วยังเป็นคนที่ขี้เหล้าเมายาด้วย เวลาเมายิ่งควบคุมสติตัวเองไม่ได้ผ่านทะเลาะเบาะแว้งกับชาวบ้านไปทั่ว ก็เลยไม่มีใครให้ความเชื่อถือ ก็เลยอยู่เกาะกินญาติพี่น้องอยู่แบบนั้นเพราะว่าพ่อแม่ก็ได้ตายจากไปหมดแล้ว ที่ทางที่พ่อแม่แบ่งให้ก็ได้ขายให้น้องสาวไปจนสิ้น แต่ก็ยังอาศัยอยู่ในกระท่อม ซึ่งอยู่ในที่เดิมของตนที่ขายให้น้องสาวมาเรื่อยๆ จนน้องสาวก็เลยไปปลูกกระท่อมให้ ที่อยู่อีกฝั่งของแม่น้ำซึ่งเป็นนา เพื่อจะให้เฝ้าเลี้ยงวัวควายที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น จะได้ไม่ถูกน้องเขยบ่นว่าเอาบ่อยๆว่าไม่ทำมาหากิน ก็เลยต้องข้ามไปอยู่กินนอนอยู่ที่นั่น จะข้ามกลับมาฝั่งหมู่บ้านก็เพื่อจะไปซื้อเหล้ามากินเท่านั้น ส่วนอาหารการกินนั้นก็มีไม่เคยขาด ทั้งปูปลาในสระและพืชผักที่ปลูกทิ้งไว้ จนไม่นานนัก หลังจากที่ข้ามไปอยู่ที่กระท่อมเฝ้าวัวควายให้น้องสาว ไม่นานนักก็กินเหล้าจนเมาไม้หลับไป ทำตะเกียงล้มลงไฟไหม้กระท่อม กว่าจะรู้สึกตัวก็เกิดไฟลวกเข้าที่ใบหน้า จนต้องรีบกระโจนหนีปล่อยให้ไฟไหม้กระท่อมจนเกลี้ยงเพราะไม่มีใครช่วย ที่หน้าก็เลยเป็นแผลผุพองหลอกออกไปทั้งแถบ กลายเป็นแผลเป็นด่างๆขาวๆติดตัวไป จนต่อมาน้องสาวก็เลยต้องทำกระท่อมขึ้นมาให้ใหม่โชคดีที่ว่ามันไม่ลามไปไหม้วัวควาย ส่วนเรื่องวิชาอาคม ก็มีชาวบ้านที่พากันไปนอนเฝ้านาในหน้านา ได้ยินเสียงพร่ำสวดดังลั่นอยู่ไม่เคยขาด บางครั้งช่วงดึกๆก็ได้ยินเสียงท่องคาถาอาคมเดินหายเข้าไปทางหมู่บ้านบ้างในป่าบ้าง จะกลับมาอีกทีก็เกือบสว่างไม่รู้ว่าหายไปทำอะไร ยิ่งกินเหล้าก็ยิ่งเพี้ยนเข้าไปใหญ่ จนไม่มีใครอยากจะเข้าไปเสวนาด้วย มีเพียงน้องสาว ที่แวะเวียนเอาข้าวสารน้ำปลาแล้วแวะเข้ามาดูวัวควายบ้าง จนสิ้นหน้านาก็ไม่ค่อยจะได้ข้ามมาดูบ่อยมากนัก หลายๆวันหรือว่านานๆไปถึงจะเอาข้าวสารน้ำปูน้ำปลามาให้บ้าง เลยไม่รู้ความผิดปกติที่เกิดขึ้น ชาวบ้านที่พากันข้ามไปมาหาหน่อไม้หาเห็ดผัก หรือว่าเลี้ยงวัวควาย ก็เริ่มจะได้กลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งที่เกิดขึ้นบางที่ในป่า แต่ก็ไม่มีใครคิดว่ามันผิดปกติอะไร เพียงแต่หลีกเลี่ยงหนีกลิ่นเน่าเหม็นนั่นไปอีกทางเท่านั้น เพราะต่างก็คิดกันว่าอาจจะเป็นหมูหมาตายที่ชาวบ้านเอามาโยนเอามาทิ้งไว้ แต่นานวันเข้ากลิ่นก็เริ่มกระจายออกไปหลายพื้นที่ จนในที่สุดก็ต้องออกเดินตามหาที่มาของกลิ่น จนพบเข้ากับซากของลูกวัวลูกควาย ที่บางซากนั้นเน่าเหม็น และส่งกลิ่นคละคลุ้งบางซากก็ยังเหลือร่องรอยที่ถูกกัดฉีกเนื้อหนังให้เห็น แต่ซากที่หลายๆวันมาแล้วเหลือเพียงแค่กองกระดูกกาดเกลื่อน ก็ยังไม่มีใครคิดว่ามันผิดปกติหรือว่าถูกอะไรกัดกินเข้า อยากรู้เพียงแค่ว่ามันเป็นลูกวัวควายของใครเท่านั้น ไม่มีวัวควายของใครหายในแถบนั้นหรือว่าชาวบ้านที่นำไปเลี้ยง ก็เหลือเพียงแค่วัวควายที่ตายงเลี้ยงไว้ให้น้องสาวเท่านั้น แต่ไม่มีใครอยากจะเข้าไปดูหรือว่าเข้าไปถาม ก็เลยกลับเข้าหมู่บ้านไปบอกกับน้องสาวและน้องเขยของตายงให้มาดูวัวควายบ้าง เพราะหลังๆไม่ค่อยมีคนได้เห็นตายงบ่อยมากนัก แล้วก็ไม่ค่อยข้ามไปซื้อเหล้าเหมือนแต่ก่อน ตั้งแต่ที่ชาวบ้านเห็นหลานชายซึ่งก็คือตาพูนในตอนนั้น เอาพริกน้ำปลาข้าวสารของกินไปให้เมื่อหลายวันมาแล้ว แต่ว่าทั้งสองก็ยังหาเวลาว่างที่จะข้ามไปดูไม่ได้สักที เพราะต้องไปช่วยเก็บข้าวโพดอยู่ที่ไร่ของพ่อผัวแม่ผัว กว่าจะเสร็จก็ปาเข้าไปสี่ห้าวันแล้ว ที่ระหว่างนั้นก็มีชาวบ้านที่ข้ามไปมาทั้งสองฝั่ง พากันเจอเข้ากับเสือที่ออกมาหากินอยู่ในป่า ซึ่งก็ไม่น่าจะมีเสืออาศัยอยู่ได้ในป่าแถบนั้น ที่แปลกก็คือที่ใบหน้าของเสือนั่น มันมีรอยด่างขาวๆด้วย แต่กลับไม่มีใครนึกถึงว่ามันบังเอิญไปเหมือนกับตายง ที่ก็มีรอยไฟไหม้เป็นรอยด่างขาวๆไม่มีผิดเพี้ยน ชาวบ้านที่เห็นก็ไม่มีใครกล้าข้ามไปมากันอีก ไม่ว่าจะไปเลี้ยงวัวควายหรือว่าหาของป่า จนว่าน้องสาวและน้องเขยของตายงจะข้ามไปดู วัวควายของตนที่ให้ตายงเลี้ยงเอาไว้ ก็ปาเข้าไปวันที่หกเข้าไปแล้ว ในช่วงสายๆหลังจากที่ตาเตรียมข้าวของเหมือนที่เคยเอาไปให้ตายง และไม่ลืมที่จะสะพายปืนติดตัวข้ามไปด้วย หากว่าเจอเสืออย่างที่ชาวบ้านบอก จนเมื่อมาเห็นกระท่อมอยู่ไกลๆ ก็ยังมองเห็นวัวควายที่ผูกอยู่ในคอก หญ้าฟางที่กองไว้นั้นถูกกินจนวัวควายแทบจะเอื้อมคอไปไม่ถึง ยังดีที่มีน้ำหลงเหลือให้กินบ้าง ส่วนลูกวัวลูกควายที่มีอยู่สี่ห้าตัวนั้นหายไปหมด ในกระท่อมไม่พบตัวตายง มีเพียงแต่กลิ่นเน่าเหม็นสาบสาง ที่ยังหลงเหลืออยู่บ้าง ทั้งคู่ก็เลยช่วยกันร้องเรียกจนทั่วก็ไม่พบ ไม่มีร่องรอยอะไรแม้แต่หม้อไหถ้วยชาม ที่เหมือนกับว่าไม่ได้ทำกินมาหลายวันมากแล้วจนแห้งเกลือกลัง เดินออกตามหาตายงกันจนทั่วบริเวณป่าก็ไม่พบ แต่ว่าสิ่งที่ไปพบนั่นเป็นซากลูกวัวควายอย่างที่ชาวบ้านนั้นบอกจริงๆ แต่ตัวของตายงนั้นไม่เห็นแม้แต่เงา ทั้งคู่ก็กลัวว่าตายงจะถูกเสือนั่นฆ่าตายเพราะว่าอยู่ในกระท่อมเพียงคนเดียวเท่านั้น พากันเดินตามหาไปจนบ่ายก็ไม่พบ ก็เลยตัดสินใจเดินย้อนกลับมาจูงเอาวัวควายที่เหลือ ข้ามกลับไปไว้ที่บ้าน รุ่งขึ้นในช่วงสายๆน้องเขยก็ได้ชักชวนชาวบ้านที่มีอาวุธปืนได้เกือบสิบคนข้ามกลับไปตามล่าเสือและตามหาตายงด้วย พอข้ามไปแล้วก็พากันแวะเข้าไปดูตายงก่อนที่กระท่อม โดยที่ส่งเสียงและพูดคุยกันไปเรื่อย ยังไม่ทันถึง จู่ๆก็มีเสือกระโจนออกมาจากกระท่อม ทั้งคนทั้งเสือ ยืนจ้องกันอยู่ครู่หนึ่ง ด้วยความตกใจเพราะไม่คาดคิดก็เลยไม่ได้ทำอะไรกัน จนเสือลายพาดก่อนที่เห็นนั่นมันกระโจนหนีไป ทุกคนจึงได้วิ่งเข้าไปดูในกระท่อม มองหาตายงแต่ก็ไม่พบ แต่เสือตัวเมื่อครู่ที่เห็นกันเต็มตาของทุกคนนั่น หน้ามันมีรอยด่างขาวๆเหมือนกับตายงไม่มีผิด มีแต่คนคิดว่ามันคงจะบังเอิญไม่มีใครคิดถึงเรื่องอื่น แล้วก็พากันวิ่งไล่ไปทางที่เสือตัวนั้นมันหนีไป ด้วยความเงียบเพื่อจะไม่ให้มันรู้ตัว ก่อนที่มันจะหนีเข้าไปในป่าด้านใน โดยที่มันไม่คิดว่าจะถูกชาวบ้านนั้นตามไป จู่ๆเสียงปืนก็ดังขึ้น ตามๆกันมา ทำให้เสือตัวนั้นมันถึงกับสะดุ้งสุดตัว ไม่รู้ว่าตกใจหรือว่าถูกลูกปืนเข้าไป กระสุนปืน ยังคงดังลั่นพุ่งแหวกอากาศออกไปทางที่เสือนั่นอยู่ เห็นมันล้มลุกคลุกคลานกระโจนจะหนีแต่ก็ไปไม่ได้ น่าจะถูกกระสุนปืนเข้าไปหลายนัด และยังไม่มีทีท่าว่าจะมีใครหยุดยิงเพราะว่าต้องให้มันหยุดและหมดฤทธิ์เสียก่อน จึงจะแน่ใจว่าตายสนิท ถึงจะปลอดภัย ไม่นานมันก็แน่นิ่งไปในที่สุด เมื่อแน่ใจแล้วจึงได้พากันเดินเข้าไปใกล้ๆ แต่ก็ต้องสะดุ้งโหยงชะงักอยู่กับที่ตรงนั้น เพราะว่าร่างของเสือนั่นมันค่อยๆเปลี่ยนไป ทุกคนนั้นกลัวว่ามันจะลุกขึ้นมาอีก แต่ว่ามันค่อยๆกลับกลายไปเป็นร่างของคน และคนที่เห็นนั่นก็คือตายงนั่นเอง ที่ทั้งร่างนั้นยังลายไปทั้งตัวไม่ต่างกับเสือ ที่มุมปากทั้งสองข้างยังมีเขี้ยวที่ยาวโค้งออกมา หลายคนยังจำได้ว่าตายงแกเคยไปร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากอาจารย์หลายที่ บางเขาว่าแกคงกินเหล้ามาก คงคิดแผลงๆไปกินเอาลูกวัวลูกควายสดๆเข้า ก็เลยผิดผีผิดคนขึ้นมา จนได้กลายไปเป็นเสือสมิงในที่สุด เพราะว่าตนเองนั้นมีวิชาอาคมในทางสายดำอยู่บ้างแล้ว แม้ว่าตะพูนจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น เพราะว่ายังเด็กอยู่แต่ก็ได้ไปเผาและเห็นร่างที่ลายไปทั้งตัว รวมทั้งเขี้ยวที่ยาวโง้งออกมาจากปากของลุงแกเอง ที่กลายไปเป็นเสือสมิงจริงๆ ในพื้นที่ผืนป่ารอยต่อ ระหว่างแม่เงากับสารวินเมื่อนานมาแล้วนั้น มีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่มีเสียงเล่าลือกันมานานเป็นแรมปีว่ามีคนพบ ว่ามีเสือเข้ามาเดินเพ่นพ่านหากินอยู่ด้วย นอกเหนือไปจากชาวบ้านหรือว่าชาวเขาที่อาศัยหากินเก็บของป่าหรือว่าล่าสัตว์อยู่ในแถบนั้น แรกๆที่พบเจอก็สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก ชาวบ้านหลายรายไม่กล้าแม้จะย่ำกายเข้าไปในผืนป่า เพราะไม่รู้ว่าเสือมันจะโผล่มาทิศทางไหนเนื่องจากว่ามีการพบเห็นอยู่ในหลายๆพื้นที่ด้วยกัน ที่กล้าหน่อยก็จะเป็นพวกพรานที่มีอาวุธติดมือไปด้วยและไปกันด้วยหลายคน จึงจะกล้าเข้าไปล่าสัตว์กันได้ พอแม้ว่าจะขึ้นชื่อว่าเป็นพราน แต่ก็ยังไม่เคยมีใครล่าเสือมาก่อน ไอ้ที่เคยเห็นน่ะเคยเห็นมาก่อนแล้ว เพราะต่างก็เคยเข้าไปในป่าลึกด้วยกันทั้งนั้น แต่ก็หลีกเลี่ยงที่จะประจันหน้ากับเสือมันโดยตรง เลือกที่จะหนีดีกว่าที่จะเสี่ยง และป่าบริเวณที่ออกมาใกล้หมู่บ้านหรือที่ผู้คนนั้นอยู่อาศัย สัตว์ใหญ่ๆก็ไม่เคยที่จะออกมาเพ่นพ่านหรือว่ารบกวน หรือออกมาให้ล่ามาก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียว พรานที่พากันเข้าไปล่าสัตว์ในช่วงนั้น ก็ยังพบเห็นเสือที่ว่านั่นเดินวนไปวนมาอยู่แต่ก็ไม่เห็นว่ามันจะเข้ามาทำร้ายพรานพวกนั้นแต่อย่างใด ไม่ใช่ว่ามันไม่เห็นคน ถึงแม้แต่ว่าจะเจอกันจะๆก็เป็นเช่นเดียวกันแบบนั้น คือว่ามันจะเดินเลี่ยงไปเสียเฉยๆเหมือนจะไม่สนใจอะไรด้วยซ้ำ แต่พรานที่พากันเข้าไปเจอจะๆก็ถึงกับตกใจยืนตัวแข็งทื่อทำอะไรกันไม่ถูกและไม่มีใครคิดจะยกปืนขึ้นมายิงแม้แต่คนเดียว เป็นอยู่แบบนั้นอยู่หลายครั้งด้วยกัน จนเกิดเป็นเสียงล่ำลือกันไปทั่วในหลายหมู่บ้านรอบๆป่า และชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าล่าสัตว์ทั่วไป ต่อมาจึงได้เริ่มมีการตามๆกันเข้าไปบ้าง หลังจากที่ช่วงแรกๆที่พบเจอเสือไม่มีใครกล้าย่ำกลายเข้าไป แล้วก็ได้พบเจออย่างที่เล่าลือกันเข้าจริงๆก็คือเสือที่พบมันไม่มีทีท่าว่าจะดุร้ายและทีท่าว่าจะเข้ามาทำร้ายชาวบ้านเลยแม้แต่น้อย มีเพียงแต่เดินหลีกเลี่ยงออกไปทุกครั้งอย่างที่ได้ยินมา เป็นที่น่าแปลกใจและฉงงงงวยเป็นอย่างมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมันถึงผิดธรรมชาติที่ดุร้ายของเสือไปได้ จากนั้นไม่นาน ชาวบ้านก็พากันเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติ เข้าป่าล่าสัตว์หาของป่ากันโดยที่ไม่เกรงกลัวเสือตัวนั้นอีก แต่ก็ยังต้องพยายามที่จะหลีกเลี่ยง ไม่อยากพบเจอกันจังๆเป็นดีที่สุด ยังไงเสียเสือมันก็เป็นสัตว์หน้าขน ย่อมมีความดุร้ายอยู่ในตัว จากที่พากันสังเกตในหลายๆครั้งด้วยกัน กลับพบว่าเสือเองมันก็คอยจะหลีกเลี่ยงที่จะพบเจอกับผู้คนเช่นเดียวกัน จะไม่เข้ามาใกล้ๆให้ชาวบ้านนั้นเกิดความหวาดกลัว ป่าแถบนั้นก็ไม่พบว่าจะมีเศษซากของสัตว์ที่อาจจะกลายเป็นเหยื่อของเสือเลยแม้แต่ซากเดียว ไม่มีใครรู้ว่าเสือมันออกจากป่ามาทำอะไร จวบจนวันหนึ่งได้มีคนแปลกหน้าที่เข้ามาในพื้นที่หมู่บ้านและป่าสามคน เป็นชายล้วนท่าทางทะมัดทะแมงแต่ดูไม่ค่อยจะน่าไว้วางใจ ท่าทางลุกลี้ลุกลนเหมือนกับว่าจะหลบสายตาจากอะไรบางอย่างมา เดินหายเข้าไปด้านในป่าและทุกคนก็ยังมีอาวุธติดมือไปด้วย ก็เลยเดากันว่าน่าจะเป็นพรานต่างถิ่นแต่ดูจากการแต่งกายแล้วออกจะแปลกๆไปหน่อยจนช่วงสายๆของวันรุ่งขึ้น ก็มีเจ้าหน้าที่นับสิบนายพร้อมอาวุธครบมือ เดินเท้าเข้ามาหาถามข่าวจากชาวบ้านจนได้รู้ว่า ชายแปลกหน้าทั้งสามคนนั่นก็คือโจรเหี้ยม ที่หนีการไล่ล่าเข้ามาในป่า ชาวบ้านที่เคยเห็นต่างก็ชี้ทางชี้เบาะแสให้เจ้าหน้าที่ไป เจ้าหน้าที่ก็ตามเข้าไปในป่าและหายเงียบไป กว่าจะกลับมาก็ในวันรุ่งขึ้นในช่วงสายๆ โดยที่มาบอกกับชาวบ้านว่ามันน่าจะพากันข้ามฝั่งไปแล้วจึงไม่พบตัวและเจ้าหน้าที่ที่มากันก็พากันกลับ ผ่านไปสามวันโจรเหี้ยมที่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันออกปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์มานับไม่ถ้วน ก็ออกมาปล้นเสบียงจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้ผืนป่าในช่วงค่ำๆที่อยู่หมู่บ้านถัดกันออกไป ข่าวก็เลยแพร่กระจายออกไปบอกเตือนกันในหลายๆหมู่บ้าน ให้เฝ้าระวังโจรสามคนนั่นเอาไว้ให้ดี แม้ว่าบางเรือนจะมีปืนแต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะสู้ คิดว่ามันคงจะหาเสบียงหรือว่าล่าสัตว์ไม่เป็น ก็เลยออกมาหาปล้นชาวบ้านเอาตามสันดาน แถมตามหมู่บ้านก็ยังมีเหล้ายา ให้มันได้ขนเอาไปกินกันด้วย เกือบเกือบอาทิตย์ ที่ชาวบ้านต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวงทั้งๆที่เพิ่งผ่านพ้นเรื่องเสือไปไม่นาน แล้วโจรสามคนนั่นจู่ๆก็เงียบหายไป พอหลายวันเข้า ชาวบ้านต่างก็คิดว่ามันคงจะหนีไปที่อื่นแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่เห็นว่าจะพากันเข้ามาตามล่าอีก ก็เลยเริ่มพากันออกไปใช้ชีวิตหากินกันตามปกติ พอออกไปได้ ก็พากันไปพบกับร่างของชายทั้งสามคนที่นอนตายบวมอืดอยู่ในป่า โดยแต่ละร่างนั้นอยู่กระจัดกระจายกันออกไปคนละทิศละทาง สังเกตจากร่องรอยของซากศพทั้งสามซากนั้น ที่ลำคอและลำตัวมีรอยคมเขี้ยวเหมือนกันทั้งสามร่าง ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นฝีมือของเสือแน่ๆ แต่ที่แปลกทำไมมันไม่กินเหยื่อแม้แต่คนเดียว แต่ก่อนหน้านั้นมันก็ไม่เคยทำร้ายคนมาก่อน และไม่มีใครได้ยินเสียงปืนของโจรพวกนั้นแม้แต่นัดเดียว ท่าทางคงจะไม่ทันได้ตั้งตัวหรือว่าต่อสู้อะไร ทำให้ชาวบ้าน เริ่มหวาดระแวงกลัวเสือกันขึ้นมาอีก แม้ว่ามันจะไม่ได้กินเนื้อเหยื่อหรือว่าเคยทำร้ายชาวบ้านมาก่อน แต่ว่าตอนนี้มันได้ฆ่าคนตายไปแล้วถึงสามคน ก็เลยไม่มีใครได้ไว้ใจมันอีก จนผ่านไปหลายวัน ก็ยังไม่ค่อยเห็นชาวบ้านออกไปใช้ชีวิตกันเหมือนปกติ จะมีบ้างก็เป็นพวกที่เป็นพรานล่าสัตว์เพียงไม่กี่คน จนได้มีคนแปลกหน้าปรากฏตัวขึ้นในป่า ท่าทางสีหน้าดูจะไม่ค่อยสบายใจมากนัก เดินออกมาพูดคุยกับพรานพวกนั้นอยู่หลายครั้งหลายหนที่พบเจอเข้า พูดให้พรานพวกนั้นรู้ว่าไม่ต้องไปกลัวเรื่องเสือที่ว่าเพราะว่าเสือตัวนั้นมันจะไม่ทำร้ายชาวบ้าน ให้ไปบอกต่อๆกันไปว่าให้ใช้ชีวิตกันตามปกติ พรานหลายคนที่พากันได้พูดคุย กับชายวัยกลางคนแปลกหน้านั่น ก็ได้แต่ฟังฟังไว้แต่ไม่มีใครเชื่อในคำพูดแม้แต่คนเดียว ชายคนนั้นจะมารู้จักนิสัยของเสือซึ่งเป็นสัตว์ร้ายได้ยังไง ว่าจะไม่ทำอันตรายชาวบ้าน แต่เมื่อมีการพบเจอชายวัยกลางคนแปลกหน้านั่นหลายคนเข้าก็เลยได้มีการบอกเล่าให้กับชาวบ้านได้ฟังกันบ้าง แต่ก็ยังคงไม่มีใครกล้าออกไปใช้ชีวิตกันตามปกติ แต่ก็ยังรู้สึกว่าแปลกใจที่ชายวัยกลางคนที่โผล่มาจากไหนก็ไม่ทราบ จะว่าเป็นชาวบ้านแถบนั้นก็ไม่เคยเห็นกันมาก่อน เวลาที่แกโผล่มาก็ไม่เห็นว่าเสือนั่นจะโผล่มาด้วยโดยที่หายไปเสียเฉยๆ จนเห็นว่าผ่านไปหลายวันเข้าชาวบ้านก็ยังไม่วางใจเรื่องเสือไปได้ แม้จะไม่เห็นมาเพ่นพ่านหลายวันแล้วก็ตาม ชายวัยกลางคนนั่น ก็เลยรู้สึกร้อนรนขึ้นมาอีก ก็เลยเดินออกมาจากป่าเข้าไปหาพรานสี่คนที่เดินเข้าไปล่าสัตว์ในวันนั้น และได้บอกเรื่องราวของเสืออีกครั้ง อย่างที่เคยบอกไปแล้ว แต่เมื่อพรานทั้งสี่คนนั้นได้ฟังเข้าก็ยังคงแสดงท่าทางไม่เชื่อคือไม่อยากจะฟังเพราะได้ยินมาแล้วหลายครั้ง จนชายวัยกลางคนแกก็เลยตัดสินใจบอกไปตรงๆว่า งั้นสงสัยข้าต้องกลับเข้าป่าลึกไปเสียแล้ว ชาวบ้านจะได้อยู่กันอย่างเป็นปกติสุขเหมือนที่ผ่านๆมา หลังจากที่พูดเสร็จก่อนที่ชายแปลกหน้านั้นจะเดินจากไป หนึ่งในพรานพวกนั้นก็เอ่ยถามขึ้นมา จากความสงสัยว่าแกไปรู้จักนิสัยของเสือได้ยังไง ถึงได้กล้ามาพูดแบบนั้นได้ ชายวัยกลางคนแกก็เลยหันมาพูดขึ้นว่า ก็ข้านี่แหละ คือเสือตัวนั้น ข้าคือเสือสมิง เท่านั้นเองพรานทั้งสี่คนถึงกับพากันหัวเราะลั่น ชายวัยกลางคนแกหันหลังเดินจากไปท่ามกลางเสียงหัวเราะ ก่อนจะค่อยๆก้มลงคานสี่เท้า แล้วก็วิ่งกระโจนหายเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว โดยที่เสียงหัวเราะลั่นเมื่อครู่ได้เปลี่ยนเป็นเสียงร้องลั่นด้วยความตกใจสุดขีด ทั้งสี่คนพากันวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต กลับเข้าไปในหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เห็นให้กับชาวบ้านและพรานอีกหลายคนได้ฟัง แต่กลับมีแต่เสียงหัวเราะลั่นจนเหมือนกับว่าทั้งสี่คนนั้นเป็นตัวตลก ไม่ต่างกันกับที่ตนนั้นเคยหัวเราะลั่นมาก่อนในป่าเมื่อสักพักที่ผ่านมา ไม่มีใครเชื่อเรื่องที่พรานทั้งสี่คนนั้นเล่าแม้แต่คนเดียว เรื่องเสือนั่นเงียบหายไปหลายวันเข้า ก็มีชาวบ้านหลายๆหมู่บ้านออกไปหากินกันเหมือนเดิมอีก และไม่มีใครพบเจอกับเสือนั่นอีกเลย หรือแม้แต่ชายวัยกลางคน ที่ไปพบกันเข้าหลายครั้งที่เคยออกมาบอกเรื่องเสือนั่นก็หายไปด้วย พรานทั้งสี่คนได้กลายเป็นคนที่น่าขบขันสำหรับชาวบ้าน ไม่นานก็พากันลืมเลือนไป แต่ก็ทำให้ทั้งสี่คนนั้นไม่กล้าที่จะเล่าเรื่องนี้ให้กับใครฟังอีก แต่ก็ยังคงมีลูกหลาน ที่เชื่อและเล่าสืบต่อๆกันมาพรานทั้งสี่คนนั้นคิดว่าเสือสมิงนั่น คงน่าจะเป็นคนที่มีวิชาอาคมมากกว่าที่จะเป็นเสือ จากการที่สังเกตก็คือเสือสมิงนั่นไม่กินเนื้อคนนั่นเอง